สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราก็จะไปกินแกงหน่อไม้กันนะคะ วันนี้เรามีน้ำปู นะคะเออกินแบบไหนอะไรยังไงนะก็เอาใส่แกงหน่อไม้นะคะทุกคนเออแล้วก็เอาไปใส่พวกยำหน่อไม้อะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเอาน้ำปูใส่ แกงหน่อไม้แล้วก็ไปกินกันนะคะคุณผู้ชมคะ ไม่มีอะไรวันนี้ก็ นี่แหละบางคนเขากินไม่เป็นไงว่าน้ำปูเอาไปทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย ก็เลยว่า เพื่อนอะมีมีอยู่คนหนึ่งเหมือนกันเพื่อนเขาบอกเออน้ำปูของเราไม่รู้จะทำอะไรกินดี เออเราไม่รู้เนี่ยมันก็บอกอ๋องั้นก็เอาใส่แกงหน่อไม้เลยคือตักแกงมาแล้วเสร็จแล้วก็นี่แหละ เอาตักใส่ในถ้วยแล้วก็กินได้เลยนะคะแค่นี้เองเนาะง่ายๆเออทำไมกินไม่เป็นนี่ เนาะเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันค่ะทุกคนไปค่ะไปค่ะ แกง เหลือหนึ่งถ้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ เทเลยนะอันนี้มันอุ่นแล้วนะคะ แกงหน่อไม้ค่ะ อุ่นแล้วก็น้ำแห้งก็เติมน้ำไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เราก็จะเอาน้ำปูใส่นะคะคุณผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็เอาน้ำปูของเราใส่นะคะตักใส่เลยนะคะ ตักใส่ไปค่ะแล้วก็คนได้เลยนะ ใส่เยอะก็ระวังเค็มนะคะคุณผู้ชมค่ะ หาช้อนส้อมอะไรก็ได้นะคะมาคนๆนะคะ ก็อันนี้มันจะใส่ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะอะค่ะ เนี่ยค่ะครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ไปเลยนะคะอย่างนี้เลยนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ ถ้ามันไม่เข้มข้นก็ใส่อีกนะคะ แต่อันนี้น่าจะพอดีแล้วนะเพราะว่ามันเคยใส่แล้วประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ ชิมดูนะคะ อืมกลิ่นน้ำปูขึ้นมาแล้วคุณผู้ชมค่ะหอมขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็ทำให้มันเข้มข้นนะคะ เนี่ยเข้มข้นอย่างนี้เลยนะคะ น้ำมันนะคะ เข้มข้นมากๆเลยนะคะ เห็นไหม ชิมดูก็ได้นะคะ อืม กินกับข้าวเหนียวพอดีเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ไปค่ะ เราเราไปกินข้าวกันนะคะ มันมีกับข้าวอื่นด้วยนะ อันนี้ชิมให้ดูก่อนนะ อืม กลมกล่อมนะคะ กลิ่นหอมของน้ำปูนะคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวไปกินข้าวกันนะคะ กินกับข้าวเหนียวค่ะ มาค่ะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้เราก็กิน แกงหน่อไม้กันนะคะ โอ้ ช่วงนี้หน้าหน่อไม้นะ ก็กินแต่หน่อไม้นะคะ ไฮไลท์ของเราน้ำปูนะคุณผู้ชมค่ะ น้ำปู น้ำปู น้ำปูนะคะ ไม่ใช่ปู ปู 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 กินกับข้าวเหนียวนะคะ คุณผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ กินง่ายๆนะคะ เอาลิป ไหลมานี่แล้วนะคะ กินง่ายๆ แล้วก็มี ไข่เจียวนะคะ น้ำพริกมันก็มี แต่ว่าเอาวันนี้กินแค่นี้ก่อนนะคะ ง่ายๆนะคะ อยากกินนะ อยากกินแบบนี้ค่ะ มันง่ายดี เนี่ย แกงหน่อไม้ใส่น้ำปูอ่ะ มันหอมหอม หอมขึ้นจมูกเลยนะ คุณผู้ชมค่ะ ตอนที่ใส่ ตอนที่คนคนคนมันก็กลิ่นขึ้นมาเลย อืม มาค่ะ กินข้าวกันค่ะ คุณคุณ อ่า คุณผู้ชมคะ กินข้าวกันนะคะ แกงหน่อไม้ ไม่ต้องใส่อะไรมากมายนะคะ คุณผู้ชมคะ ถ้ามีเห็ดก็ใส่เห็ดหน่อยก็ได้ หรือว่ามียอดฟักทองอะไรเงี้ย ใส่ได้เหมือนกันนะคะ ใส่เยอะมันก็จืดเนาะ หน้านี้ก็จะเป็น หน้าหน่อไม้นะทุกคนนะ หน่อไม้เอามาก็ส่วนใหญ่ก็จะเอามา ดองมั่ง อัดมั่งนะคะ แล้วแต่เนาะ เอามาแกงมั่ง ยำมั่ง ซุปมั่ง อืม เมนูของหน่อไม้นะ แล้วก็อัดนี่ก็จะเอามาไว้กิน ทั้งปีอ่ะ ใช่ไหม ทั้งปีเลยนะคะ ดองก็เป็นเหมือนกัน ช่วงที่ว่าหน้าหน่อไม้ไม่ไม่มีอะไรเงี้ย เราก็จะเอาหน่อไม้ตรงนั้นล่ะ เอาออกมาใช้กัน มากินกันนะคะ คุณผู้ชมคะ ใช่ไหม อืม อันนี้ก็ ไข่เจียวนะคะ ไข่เจียวก็ไม่ได้ใส่อะไรนะคุณผู้ชมค่ะง่ายๆ น้ำปูนี่ก็ เอาใส่ตู้ธรรมดานะคะคุณผู้ชมค่ะ เก็บไว้ได้เป็นปีนะปีสองปี บางทีถึงสามปีสี่ปีห้าปีก็มีเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ น้ำปูนะอืม อยากอยู่นานต้องฟิตไว้อ่ะ อืม ไม่เสีย ใส่ฟิตนี่แน่นอนนะคะสี่ห้าปีไม่เสียนะคะคุณผู้ชมค่ะ <coughs> ขอโทษค่ะ อืม น้ำมันเข้มข้นดี หอมขึ้น เหมือนกับเราแกงอะไรเนาะแกงหน่อไม้ใส่ปูอ่ะ แต่อันนี้กลิ่นมันจะ เยอะกว่า เยอะกว่าที่ว่าใส่ปูธรรมดา กลิ่นจะแรงกว่า เข้มข้นกว่านะคะคุณผู้ชมคะอร่อยมากๆเลยนะคะ โอเคนะคุณผู้ชมคะ อืมต้องขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้ก่อนนะคะก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณที่รับชมกันมาตั้งแต่ต้นไลฟ์ยันจบไลฟ์เลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ